สำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับเกษตรกรต้นแบบ ส่งเสริมเกษตรกรรวมกลุ่มแปลงใหญ่ พร้อมมอบพันธุ์กล้วยและปุ๋ยอินทรีย์ในกิจกรรมกล้วยแปลงใหญ่ค่ะ ที่ไร่เขยหลาหมื่นแก้วหมู่ที่สองตำบลนาโพอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามนายปราโมทวัฒนะ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคาม ท่านเป็นประธานเปิดกิจกรรม วิเคราะห์จัดทำแผนและปรับปรุงข้อมูล โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่กิจกรรมกล้วยแปลงใหญ่ โดยมีสมาชิกกลุ่มกล้วยแปลงใหญ่กุดรังจำนวน ห้าสิบ คนร่วมประชุมค่ะ พร้อมมอบหน่อกล้วยน้ำว้าและปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อดำเนินกิจกรรมกล้วยแปลงใหญ่ ภายใต้โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่สำหรับกลุ่มกล้วยแปลงใหญ่กุดรัง มีนางสาวสวภาหมื่นแก้วเป็นประธานกลุ่ม มีการส่งเสริมให้สมาชิกปลูกกล้วย โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้าเพื่อนำมาแปรรูปเป็นผงกล้วย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของกลุ่มนะคะ ทั้งนี้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการแปลงใหญ่ของจังหวัดมหาสารคามได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามเป็นหน่วยงานต้นทางค่ะ ทั้งการจัดอบรมให้ความรู้ ความเข้าใจ การปลูกพืช การดูแล และการลดต้นทุนการผลิตนะคะ ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งโครงการแปลงใหญ่เป็นการดำเนินการส่งเสริมให้เกษตรกรที่ทำการเกษตรปลูกพืชชนิดเดียวกัน เกิดการรวมกลุ่มกันเพื่อประโยชน์ต่อเกษตรกรเองในการเพิ่มประสิทธิภาพของผลผลิต และการกำหนดราคาผลผลิต โดยให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา ห้า ด้านคือ การเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนการผลิต พัฒนาคุณภาพ การตลาด และการบริหารจัดการค่ะ